ครับ มื้อนี้ขอถือโอกาสแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีครูเวรนะครับ ในฐานะที่ผมเองเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ มันจะมีสองอย่างนะครับ ก็คือส่วนราชการที่เขาเรียกว่า สพฐ นั่นครับ กับ สส นะครับ สส ก็คือพรรคก้าวไกลเนาะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นในการที่จะให้มีครูเวร สพฐ ส่วนมากเพิ่นก็อยู่ในวงราชการเนาะ อยู่ในวงการโรงเรียนนะครับ นี่คือทัศนคติที่ผมเองรู้สึกว่าเป็นทัศนคติที่แย่มากๆ เลยนะครับ บอกไปยังกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ว่าทัศนคติแบบนี้ถือว่าเป็นทัศนคติที่แย่ที่สุดเลยนะครับ คือการไปเพิ่มภารโรง <laughs> บ่ได้คำนึงถึงว่าประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเองเนี่ย อยู่ในสภาพเศรษฐกิจแบบใดนะครับ สิเพิ่มบุคลากรไปโดยที่บ่จำเป็นนะครับ นี่คือทัศนคติที่ไร้การศึกษานะครับ แย่มากๆ ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ขอบอกว่าทัศนคติแบบนี้ถือว่าเป็นทัศนคติที่แย่สุดเลย เป็นระบบราชการที่คิดอยากจะใช้งบประมาณอย่างเดียว โดยบ่คำนึงถึงความเป็นจริง ภารโรงสิอยู่จั่งใดโจรก็ลักได้นะครับ สิจ้างภารโรงเข้ามา มีเวรจั่งใดก็คือเก่านะครับ ทีนี้ทัศนคติของ สส พรรคก้าวไกลท่านหนึ่งนะครับ ผมฟังแล้ว คือวิธีการที่มันง่ายที่สุดก็คือว่า ท่านมีกล้องวงจรปิด สามารถไปเบิ่งหม่องใดก็เห็นหมด เห็นความเคลื่อนไหวของโรงเรียนได้หมดนะครับ นั่นคือทัศนคติที่ดีและประหยัดสุดนะครับ เป็นหยังท่านบ่คิดนะครับ ด้านนี้ เทคโนโลยีนะมันพัฒนาไปได้ไกลแล้วนะครับ ท่านอยู่บ้าน ท่านบ่ได้อยู่บ้าน แต่ว่าท่านมองเห็นบ้านเนี่ย มันมองเห็นได้หลายคนนำส่ำใดครับ แล้วก็คนต่างๆ ที่ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ในสถานที่ต่างๆ ที่มีกล้องวงจรปิด สามารถมี Wi-Fi เชื่อมต่อโทรศัพท์ของแต่ละคนแต่ละท่านนะ มันได้ผลประโยชน์หลายนะครับ คือระบบราชการส่วนมากอะ เห็นบ่ กระทรวงศึกษาธิการมันจึงอยู่ในลักษณะที่ว่าเพิ่มบุคลากรไป และค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับ เป็นกระทรวงที่ใช้งบประมาณรัฐบาลที่สิ้นเปลืองมาก แต่ว่าความสำเร็จในด้านการศึกษานี่ยังบ่ทันสูงเท่าที่ควรนะครับ โรงเรียนบางโรงเรียน <laughs> เอาไว้อยู่ 10-20 คนก็ยังเอาไว้อยู่นะครับ ทั้งๆ ที่มีรถที่จะขนไปโรงเรียนอื่นได้แบบสบาย มีครูสอนได้เต็มที่ คิดหาทางในการที่จะเสริมแต่บุคลากรลงไป ซึ่งบ่มีโอกาส บ่มีสติปัญญาหรอกครับ บ่มีความสามารถ บ่มีการที่จะทำให้โรงเรียนมีครูเต็มได้นะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขในปัจจุบันนี้ง่ายสุดนะครับ อย่างโรงเรียนบ้านผมนะ โรงเรียนบ้านหนองอีไทยนะ สุขสวัสดิ์โมเดลเนี่ย สี่โรงเรียนมาร่วมเรียนอยู่โรงเรียนเดียวเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายของบุคลากรเยอะนะครับ แล้วก็แค่จ้างรถไปรับแต่ละมื้อแต่ละเว็น ซึ่งก็ถ้าเปรียบเทียบกับให้มีข้าราชการคนหนึ่งนี่ โอ้โห ประหยัดกว่ากันนะครับ สะดวก และครูก็มีทุกห้อง เด็กน้อยก็ได้เรียนเต็มที่เต็มคาบ ดีบ่ดี รถก็ไปรับฮอดกระไดเฮือนนะครับ บ่ได้ยากเลยนะครับ แต่เป็นหยังครูก็ยังบ่ พวกผู้นำทางด้านการศึกษาคือจั่งบ่คิด คิดจั่งใด คิดได้เสริมหาแต่ค่าใช้จ่ายของภาครัฐไปด้วย คิดว่าภาครัฐเอาเงินภาษีอากรถนนหนทางต่างๆ เส้นไฟระยงระยางเต็มไปหมดนี่ บ่มีโอกาสได้พัฒนาหยังเลย คุณคิดอีหยังอยู่นะครับ พวกที่มีการศึกษาเนี่ย คิดให้มันดีๆ แน่นะครับ ความคิดของพวกคุณนี่มันไปเสียอยู่ไสหมดนะครับ สิเพิ่มแต่บุคลากร เพิ่มแต่บุคลากร ความคิดแย่ๆ เหล่านี้เนี่ยสมควรตัดไป สมควรจะว่าไอ้สิ่งใดต่างๆ ที่มันจะมาเสริมประสิทธิภาพ ให้โรงเรียนมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น สมมติว่าตั้งกล้องวงจรปิดไว้เนี่ย แล้วก็ทุกคนทุกท่านผู้ที่เป็นครูทุกคนเนี่ย สามารถเบิ่งแอปได้ง่ายๆ นะครับ ผู้ใดเบิ่งก็ได้ เห็นความเคลื่อนไหวของโรงเรียน มันบันทึกไว้หมด คุณสิจ้างคนมาอยู่ในหั้นจักเท่าใดคนก็ คุณบ่สามารถที่จะปกป้องได้บ่ เพราะว่าทุกคนต้องหลับต้องนอนนะครับ นั่นคือคิดแบบค่าใช้จ่าย คิดแบบคนยุคสมัยโบราณนะครับ และบุคคลที่บริหารกระทรวงศึกษาธิการอยู่ในปัจจุบันนี้กำลังคิดอีหยังในใส่สมองแน่นะครับ ผมก็ถือว่าพวกคุณเป็นคนที่มีการศึกษาผู้หนึ่ง แต่คิดแนวทางด้านการศึกษาเนี่ยมันต้องคำนึงถึง หนึ่ง ประโยชน์ สอง ประสิทธิภาพ สาม ประหยัดนำเนี่ย รู้จักประหยัดในงบประมาณของภาครัฐเนี่ย สิเพิ่มงบประมาณไปโดยที่ โอ้ บ่ใส่ความคิดแน่นะครับ คุณอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ คุณบ่ได้ใส่ความคิด บ่ได้ทำการศึกษาหยังเลยเนี่ย มันแย่นะครับ อันนี้อยากจะฝากไปยังกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ตัวใดมันพอประหยัดงบประมาณ ที่มันจะเป็น หนึ่ง ได้ทั้งประสิทธิภาพ ได้ทั้งความปลอดภัย ทุกคนทุกท่านสามารถเห็นหมดนะครับ กระจายให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย จ่ายให้ผู้ใดอยู่ในเทปนั้นฮู้หมดนะครับ ว่าความเคลื่อนไหวมันเป็นจั่งใด ดำเนินการเปิดเบิ่งแล้วเป็นจั่งใด เพียงแต่ควบคุมให้ไฟมันเดินได้ตลอด นี่คือลักษณะแนวความคิดนะครับ ทัศนคติของกระทรวงศึกษาธิการผู้ที่เกี่ยวกับนำเสนอภารโรงเนี่ย เป็นความคิดที่แย่มากๆ นะครับ เป็นความคิดที่บ่มีการพัฒนา คิดเอาแต่สิมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเพิ่ม จริงๆ ถ้าเฮามาเพิ่มทางด้านอาหารนี่ดีกว่านะครับ ดีกว่าจะเพิ่มบุคลากรไปโดยบ่มีความจำเป็น จริงๆ นั่นเด็กน้อยก่อนเกณฑ์น่ะ ตั้งแต่อนุบาลถึงก่อนที่เข้า ป.1 นั่น น่าสิไปไว้ อบต. ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะ อบต. จัดการบริหารจัดการไป สิพัฒนาเด็กน้อยไปแบบใดก็มีแนวทางในการจัดการบริหารอยู่ที่ อบต. ทั้งตำบลมีอยู่ อบต. โรงเรียนเดียวนี่ก็ถือว่าบริหารจัดการได้ โรงเรียนขยายโอกาสนี่สมควรหมดไปแล้วนะครับ เป็นหยังจึงสมควรหมดนะครับ เพราะวัดนี่ รถเนี่ยสามารถไปถึงบันไดของเด็กน้อยได้แล้ว ถ้าเฮาบริหารจัดการทางการขนส่ง คุณสิมาบริหารในลักษณะที่ทำให้เด็กน้อยเรียนอยู่หั่น ครูก็ขาดแคลน บ่เพียงพอ มันสิเอาคุณภาพมาแต่ไสล่ะครับ คุณภาพบ่มีครู <laughs> นี่แนวความคิดของบุคคลต่างๆ สิเพิ่มบุคลากร เพิ่มบุคลากรโดยที่บ่จำเป็น มันถึงระยะเวลาที่ต้องลดก็ลดนี่ติล่ะครับ ฮู้จักความแน่นะครับผม